สวัสดีครับ กุดชุมรถบ้านครับ วันนี้พามาดูรถนอกกระแสครับ ราคาถูกๆ นะครับ เป็นตัวฟอร์ดดูราท็อกนะครับ ปี 50 ปี 07 นะครับ คันนี้เป็นรถผมใช้เอง ปีภาษี 68 เปิดแคปได้นะครับ คอกสแตนเลสอย่างดี ลงเล่มแล้วเรียบร้อย เปิดแคปได้ ตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับ เครื่องดูราท็อก ถ้าจะพูดถึงการใช้งานนะครับ ถ้าเป็นภาคใต้ก็ยะลา นราธิวาส ปัตตานีนะครับ ถ้าเป็นภาคเหนือก็เชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน ที่พูดมายังไม่เคยไปนะครับ แต่พูดถึงว่ามันน่าจะไปได้แน่นอน ที่เคยขับมาแน่นอนก็คือ สกลนคร คันนี้ซื้อมาจากสกลนคร 200 กว่ากิโลขับมาไม่มีปัญหาครับ แล้วก็ขับใช้งานแถวบ้านนี่แหละครับ อุบล ร้อยเอ็ด ยโสธรนี้ไปได้ ไปประจำ ไม่มีปัญหาในการใช้งาน ไม่มีปัญหาด้านความร้อนนะครับ รถนอกกระแสราคาถูกๆ นะครับ ถ้าเป็นปกติคันนี้ก็อยู่ประมาณ 120,000 130,000 นะครับ แต่ช่วงนี้ไฟแนนซ์ไม่ปล่อยเงินครับ เราก็ขายเงินสดกัน เรือนไมล์อยู่ 248,000 นะครับ เครื่องดี แอร์เย็น พวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ เครื่องติดง่ายครับ เครื่องติดง่าย รถไม่มีไอ ไม่มีพ่นแน่นอน ขับทางไกลสบายนะครับ ระบบช่วงล่าง เกียร์ คลัตช์ เบรก ใช้งานได้อยู่ ใช้งานได้ปกตินะครับ ขายสดครับ 98,000 บาทครับ ขายสด 98,000 บาท ดูรถอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร 0805510085 ครับ รถปี 50 นะครับ ถูกกว่าชาวบ้านเขาประมาณ 40,000 50,000 นะครับ ถ้าเป็นวีโก้ตัวนี้ก็อยู่ 130,000 140,000 นะครับ อันนี้ปี 50 เหมือนกัน โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม